เห็นอะไรไหม
ทำไมอ่ะ
ไปเลยดูอะไรนู่นไปเร็วไปเร็ว
เซอร์ไพรส์เหรอ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง เรื่องราวมีอยู่ว่าคุณแม่ของผมเนี่ยเวลาเขาไปที่ห้างที่บิ๊กซีเขาจะจอดดูตู้เย็นแบบเหมือนเขามีความว่าอยากจะได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังซื้อไม่ได้เพราะราคาค่อนข้างที่จะสูง 17,000 18,000 ได้มั้งนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าแม่เราอยากได้อะแล้วก็เลยอยากจะซื้อให้แล้วกันก็ผมจะไปซื้อกันเองกับเพื่อนๆแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์ให้กับแม่ครับทุกคนแล้วก็มาดูกันว่า <laughs> คุณแม่ผมจะมีปฏิกิริยายังไงแม่น่าจะดีใจเลยนะใช่คือสภาพตู้เย็นที่บ้านมันเล็กแล้วก็เก่ามากแล้วเดี๋ยวให้ดูรูปแล้วกันนะเนี่ยเห็นปะคือสภาพมันก็ยังใช้ได้แต่ว่าอันที่แม่ผมไปดูมันใหญ่มากมันแบบเกือบจะ2เท่าตัวได้ทุกคนแล้วก็หลายๆอย่างมันก็ดีกว่าก็เลยต้องซื้อแล้วแหละทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่บิ๊กซีเลยกันว่ามีแบบไหนบ้างไปดูกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่บิ๊กซีเลยนะเรากำลังจะมาเลือกซื้อตู้เย็นให้กับแม่ทุกคนนะก็อยากได้ที่มันใหญ่ๆทุกคนเนี่ยประมาณนี้14,000ก็หนักอยู่ <laughs> ดูฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้มีแต่อันใหญ่ทุกคนดู 13,000เฮ้ยหนักอยู่อ่ะอันนี้ก็10,000อันนี้พอจับต้องได้นะราคาเนี่ยตัวนี้ 15,000ดูใหญ่มากเลยจาก 25,000ลดเหลือ 15,000เฮ้ยลดตั้ง 10,000อ่ะคุ้มนะคือราคาแม่ก็บอกว่าอยากได้เหมือนกันเราเอาตู้เย็นก่อนตอนนี้เขาตั้งไว้ข้างหน้าแสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษทุกคนเฮ้ยจาก 17,000 18,000อ่ะทุกคนเหลือหมื่นแบบนี้แหละน่าสนใจนะราคานี้คือแบบ อันนี้เลยไหม
อันนี้เลย
นี่เลยอ่ะโอเคเอาอันนี้เลยกันเดี๋ยวเราไปบอกพนักงานเลย ตอนนี้ผมกำลังเขียนแผนที่นะครับเพื่อที่เขาจะไปส่งที่บ้านพรุ่งนี้ไงทุกคนผมเนี่ยจบวาดรูปที่อเมริกา
อ๋อเรียนวาดรูปที่อเมริกามาเหรอ
ใช่ไม่รู้เหรอ
แล้วจบไหม
ไม่จบ <laughs> ไม่ได้ไปเลยตู้เย็นคือแบบใหญ่มากทุกคนนะแบบครั้งแรกนะที่แบบบ้านผมจะมีตู้เย็นใหญ่แบบนี้ทุกคนดูตอนนี้นะครับเราโอนเงินไปแล้วนะฮะ 14,090 คือเราได้ราคาที่แบบโปรมากนะฮะก็นั่นแหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบผมอยากจะซื้อเซอร์ไพรส์ให้โอเคเสร็จแล้วนะพรุ่งนี้เขาจะไปส่งที่บ้านแล้วก็เซอร์ไพรส์แม่กันครับทุกคนผมว่าแม่จะต้องแบบโอ้ว้าวโอ้ว้าวตู้เย็นใหญ่มากทุกคนไปกลับบ้านหลังจากที่เราได้สั่งซื้อตู้เย็นเสร็จนะครับเราก็กลับมาที่บ้านเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับผมเห็นรถบิ๊กซีมาถึงที่หน้าบ้านผมก็งงนะครับว่าใช่ของผมที่สั่งไว้หรือเปล่าแต่พอดูไปดูมาเอ้ามันคือตู้เย็นที่ผมสั่งครับทุกคนผมก็เลยต้องเซอร์ไพรส์แม่แบบกระทันหันครับทุกคนไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับรถบิ๊กซีมาที่บ้านแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมไปเรียกแม่ เห็นอะไรไหม
ทำไมอ่ะ
ไปเลยดูอะไรนู่นไปเร็วไปเร็ว
เซอร์ไพรส์เหรอ
มาดูมาดูมาดูทุกคน
ไม่ใช่ของคนอื่นของตัวเองอะไรพัดลมเอง
นี่ครับทุกคนบิ๊กซีทุกคนตู้เย็น
อ้าว
แม่บอกแม่อยากได้
ก็เมื่อกี้ซื้อพัดลมเนี่ยเหรอ
ใช่ก็มาที่ซื้อตู้เย็นด้วย
แต่แกไม่บอกอ่ะ
เอ้าถ้าบอกมันก็ไม่เซอร์ไพรส์เลยไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ใช่กล่องอย่างเดียวใช่ไหมทำไมแกไม่บอกล่วงหน้าซื้อตอนไหน
อ้าวก็เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ผมไปบิ๊กซีมากับแม่
ก็แค่ไปดูไงบอกว่าราคาลดอะไรเนี่ย
ใช่ก็ผมซื้อเรียบร้อยแล้ว
ซื้อก่อนนั่นอีกเหรอ
ใช่แม่งงแม่งงแม่บ่นว่าอยากได้ไงทุกครั้งที่ไปบิ๊กซีอ่ะแม่จะไปจอดที่เครื่องเนี่ยจอดแล้วก็นั่งดูแต่ละครั้งก็จะนั่งดูโปรโมชั่นนะดูราคาอะไรเงี้ยผมก็เลยซื้อเลยแต่เมื่อกี้ผมไปซื้อมา2อย่างซื้อตู้เย็นกับพัดลมผมบอกแม่พัดลมแต่อันเนี้ยผมไม่ได้บอกเดี๋ยวเปิดเลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนตอนนี้เราถอดมาแล้วนะครับกว่าจะถอดมาคือแบบเหนื่อยมากเลยนี่มาดูข้างในแม่นี่เดี๋ยวจะให้แม่ดูข้างในนะครับ
อย่าบอกว่ามีทองอีก
ไม่มีแล้ว นี่ภายในนะครับทุกคนดูคือใหญ่นะใหญ่มากโอเค ยังไงก็เป็นของขวัญให้กับคุณแม่ครับโอเคนะแม่ชอบนะ
ชอบเดี๋ยวคืนนี้นอนในตู้เย็นกันก่อน
นอนกอดตู้เย็นเลยนะ
นอนข้างในเลย
นอนข้างในเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับใครก็ตามที่แบบกำลังทำความฝันมีความฝันเนี่ยจะทำอะไรให้แม่ก็ผมเชื่อว่าวันหนึ่งคุณก็จะทำได้นะฮะผมเป็นคนหนึ่งนะฮะที่แบบเห็นแม่อยากได้อะไรผมก็อยากจะซื้อมาให้นะฮะก็วันนี้มีความสุขมากที่ได้ทำสิ่งนี้นะครับแล้วก็แม่เป็นไงบ้าง
ชอบ
ชอบนะครับ
พูดคำเดียวว่าชอบ
ชอบเดี๋ยวแม่ร้องไห้
ถูกใจ
ถูกใจโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เห็นอะไรไหม
เซอร์ไพรส์เหรอ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ใช่กล่องอย่างเดียวใช่ไหมเดี๋ยวคืนนี้นอนในตู้เย็น
นอนข้างในเลย